มาว่ะมาว่ะมีปืนนะเว้ย เฮ้ย มานี่ เล่นลิ้น เล่นลิ้น มาอยู่สิเอ็ม โอ้ย กูว่าอยู่ว่าเมื่อกี้ลงสองสามตัว เก็บไปสองเก็บไปสองโอเคเก็บไปสองครับผมเฮ้ย เสียงหลุดไอ้ที่นี่เสียงหลุด ปุ๊บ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  นี่นะ เองมาด้วยกันแต่ไม่จับกลุ่มกันเป็นก้อนนะ ต้องโดนลงโทษแบบนี้แหละ ครบแล้วสามตัวที่เราเห็น เพื่อนมันอาจจะไปลงแบบไกลๆนะเว้ย นี่ combo combo skin คู่เลยเนี่ย อ่าตายไปตายไป อันนี้อาจจะเป็นแบบตีเดียวกันนะ เฮ้ยมีศพว่ะ มีคนเคยมาที่นี่ มีคนเคยมาที่นี่ โอ้มึงอะนะ สภาพมึงนี่นะคอโพชิงกิ ปัดโธ คอโพชิงกิมึงไม่มีเสื้อผ้าใส่ ล่วงไปล่วงไปล่วงไป คารถคารถอะ รู้จักบ่อคารถ เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูไปแจมก่อน มันต้องให้กูเปิดงานนะ ให้กูเปิดงานนะความจริงแล้วนะ มันส่องอะไร อ้าวล่วงอ้าวล่วง ปัดโถ เดี๋ยวกูเก็บไปดิ เนี่ย จะขึ้นรถไอ้นี่มายิงคนเดียวนะเนี่ย เฮ้ยมายิงคนเดียวนี่ แอบเพื่อนมาเก็บก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะศพเองอะ โหแล้วคูณแปดมาละแล้วคูณแปดมาละ เอ็ม เค เหรอ ไอ้เหี้ย เอ็ม เค เหรอดีๆเหรอวะ โอ๊ย มาละไอ้เหี้ย ไม่น็อกไปด้วยเย็ดเป็ด เฮ้ยมันอยู่บ้านนี้หรือบ้านหน้าวะ สุ่มบ้านนี้ไปก่อนสุ่มบ้านนี้ไปหนึ่งจอ นี่มันยังเงียบ อ้าวน็อกไปน็อกไป ยังไงอย่างนี้ ต้องไปช่วยเพื่อนนะ บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนนะ ไม่ช่วยเพื่อนเพื่อนเองตายนะ ข้าบอกไว้ก่อน ไม่มีทางนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนครับเนี่ย เพื่อนนายอยู่ไหนครับ นาย นายคุยเราหน่อยสิ บอกอันนี้ไม่คุยด้วยบอกอันนี้ไม่คุยด้วย ต่อยตายดิต่อยตายดิ เอาคูณหกมาเสิร์ฟ อ้าวโอ้โห ยิงฟรีอย่างนี้ นี่บนนี้มีคนนะ ดาวไปดาวไป
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la
เรือ เรือ
La casa del
ตอนนี้เรามันมาโหดจริงวะ
La, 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 la. Y la casa de la bachata.
อ้าวล่วงไป หมดตรีดิหมดตรีดิ ใส่ใส่ชุดคนใหม่ตายข้าง ที่เหมือนเห็นอาร์คนะโอ้โหอาร์คกับ เอ ดับเบิลยู จบข่าวอย่างนี้ อย่างนี้ก็จบข่าว เฮ้ยขอเก็บของกันดิ เฮ้ย เหมือนมึงรีบอ่ะ กูอยากเก็บของอ่ะ เสียงมึงอยู่ไหนเนี่ย แล้ว เอ ดับเบิลยู เมื่อกี้ไปไหนวะ มา เอ ดับเบิลยู ไม่ฆ่าซะ คุณแปดเก็บมา เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหคุยเอ้ย อืมไม่ตายอย่างงี้ไม่ได้นะ ไม่ตายอย่างงี้ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยไปถือ เอ ดับเบิลยู ยิงเขา อู้อะไรวะเนี่ย หลอนมาละกูหลอนมาละ ดีนะมันไม่คมไอ้พวกนี้ แล้วเลสโซนก็บ่อยเกินเพิ่งลงไปเองนะ เสร็จ น็อกหนึ่ง โอ้ย เอาหมดไปหมดไป หมดตรีดิโธ่ อย่ามาหยองกับพี่นะ นี่มีคนมาแล้ว โอ้โหไม่ล่วงอีก กูถามจริงเหอะ โอ้โหไม่ล่วงจริงดิ ยิงขนาดนี้ มันแบบ damage มันแชร์แชร์ไง มานี่มานี่ เย็ดเป็ดละ เย็ดเป็ด มันเอาเราแน่แหละตัวเนี้ย โผล่มาโผล่มา เฮ้ยไม่โผล่เลยวะ จะขึ้นรถยังไงเนี่ยกูเล็งเล็งหัวรอเลยเนี่ย มา มา เฮ้ย โอ้ยสู้สู้ไอ้นี่มันสู้ มันก็น่าจะรู้นะว่าพี่มีอะไรอ่ะอืมเองไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอวะ มึงรู้อยู่แล้วนะว่ากูมีอะไร มันจะน็อกไว้ตัวนี้ เดี๋ยวซ้ำก่อนเดี๋ยวขอขออนุญาตซ้ำก่อนนะครับ นี่ ขอยงขออนุญาต เฮ้ยแม่งมีแบบเนินบั๊กว่ะ ไม่มีเนินบั๊กว่ะ เอาตายไปตายไป มันจริงอะไรวะ นั่นแน่ นั่นแน่มันสู้นะ เฮ้ยมันเสียงเมื่อกี้มันเสียงมันใช้ปืนอะไรวะ เฮ้ยมีคนใกล้ๆเราอะแย่ละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หลังอย่าเพิ่งเสือกนะหลังขอร้อง ขอเก็บตีนี้ก่อน เสร็จ ไอ้ยะไอ้ยะอุ้ยอุ้ย โอ้โหเชี่ยนี่แม่งเหลี่ยมแม่งดีว่ะ แม่งโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา แต่พอดีว่าพี่นิ่งกว่าไงแค่นั้นแหละ แย่จัดนะแย่จัด แย่จริงไอ้เหี้ยตรงเนี้ยบอกไว้เลย บอกไว้เลยว่าเย็ดเปียก เย็ดเปียกเย็ดตามอน เคียกระทะแม่งขาวถอด skin ได้ปะวะจัด กระทะกูขาวจั๊วะเลยอะ โอ้ย ไอ้เหี้ยมันรูดกูเร็วอย่างวะ อันดับสามอ่ะ แม่งจะตายอยู่แล้ว เชี่ยเอ้ยนิดเดียว